ครับผมสวัสดีครับอาจารย์คุณพ่อผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับก็สิพามาอัปเดตนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับนกในค่ายนะครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับหลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนครับ คลิปพ่อแม่นกนะครับ เฮ็ดแต่คลิปลูกนกเฮ็ดแต่คลิปไปต่อนะครับ มื้อเช้าไปต่อครับมื้อเช้านกไปต่อได้ตัวหนึ่งครับ นี่นะครับบรรยากาศในฟาร์มนะครับเบิ่งคร่าวๆก่อนนะครับ ข้างล่างนี่เป็นนกเขาใหญ่ทั้งเบิดนะครับ ข้างเทิงเป็นนกเขาแขกนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ร้อนครับมื้อนี้ร้อนแดด ไปต่อนกมื้อเช้านี่8 โมงนี่โอ้ย บ่ทันได้นกนี่ย้านได้เก็บก่อนครับ พอดีมันได้ก่อนนะครับ7 โมงกว่าได้ กู้มาเลยนะครับ นั่นคือกรงลูกนกครับผม ซ้ายขวานั่นเป็นนกเขาแขกครับ นี่คือลูกนกครับ กำลังหากินเงี่ยครับซ้ายขวานั่นเป็นนกเขาแขกพ่อแม่มือปืนครับ มาเบิ่งทางนี้ครับ นี่ครับคู่แรกนะครับกรงเทิงกรงล่างนี่เป็นนกแม่เลยครับนกแม่พร้อมผสมนะครับไข่ลมแล้วนะครับ มันเคยให้ลูกแล้วหรอวะ คอกนี่เป็นคอกเจ้านาด่างครับผม เจ้านาด่างนี่ครับตัวตนเจ้านาด่างครับตอนนี้ไข่แล้วเด้อครับ ไข่แล้ว นี่ตัวเมียครับ เป็นนกด่างครับนกด่างสามกุกหอยคู่อ่างครับผม เลยต้องการนกด่างนะครับนี่ครับคอกนี้นะครับ พ่อกุกเดียวแม่สามกุกนะครับเป็นนกด่างนะครับ นกแขกครับ เอาเบิ่งคอกนี้ครับ อันนี้แม่ไข่เด้อครับไข่แล้ว เป็นนกแม่สายขาล่มขันเร็วนะครับตัวทึกเจ้าลำเปล่าเด้อ ตัวทึกเจ้าลำเปล่าผสมแล้วเห็นนกแม่ไข่ก็เลยจกเอาไปทับใหม่ครับ คอกนี้เป็นนกด่างครับผม เห็นผสมแล้วนะครับเอาจับทับแล้วนะครับเจ้าลำเปล่านะครับ นี่คือเมียตัวที่สองของเจ้าลำเปล่าเลยครับ เอาเขาคู่กันผสมแล้วนะครับ เห็นไข่แล้วรอกันลงห้างแล้วนะครับ น่าสิไข่ไว้นะครับ คอกต่อไปครับนี่ครับคอกเจ้าลำเปล่าครับ นี่ครับขันอยู่ในคอกนะครับนี่คือตัวแม่ครับ สายต่อดินครับ กำลังรอตัวแม่ลงห้างครับนี่คือตัวเมียตัวที่สามของเจ้าลำเปล่าครับผม จับออกมาจากตัวนั้นนะครับตัวแรกนั่นไข่ตัวนี้รอกันลงห้างมาใส่คอกนี่ก็รอตัวเมียลงห้างครับ เป็นนกที่ เขาคู่ง่ายนะครับเอาเขาคือเสื่องเลยนะครับ ครับมาของนี่ครับเจ้าลำเตยครับบัด ตัวแม่ไข่แล้วนะครับ แม่ไข่นะครับ เจ้าลำเตยนะครับ มาคอกนี้ครับ นี่คือตัวเมียตัวที่4ของเจ้าลำปาวนะครับ ทับแล้วนะครับ ทับเรียบร้อยแล้วรอแต่ไข่นะครับ คู่นี้เจ้าลักกี้ครับผม ลงแม่ไข่แล้วครับ ครับเจ้าลักกี้ตัวตุนครับ ตัวแม่กำลังฟักไข่ครับ มาของนี่นี่คือตัวเมียตัวที่5ของเจ้าลำปาวนะครับ ไข่แล้วนะครับเก็บไข่ไว้ฟักแล้วนะครับ2หน่วยนะครับ ไข่เรียบร้อยแล้ว รอผสมในรอบต่อไปครับผม สรุปแล้วเจ้าลำปาวมีตัวแม่ทั้งหมด5ตัวเลยครับ เอาคู่ทั้ง5ตัวนะครับ เอาเบิ่งผลงานว่าลูกแต่ละแม่เป็นยังไงนะครับ สำหรับในค่ายนะครับในฟาร์มก็มีอัปเดตส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม มีหยังสิมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สนใจลูกนกทักมาได้นะครับ ตอนลูกนกกำลังฟักมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม